ว่าด้วยเรื่องของความรัก การนอกใจอาจเกิดขึ้นได้จากปัจจัยหลายอย่าง แต่หลักๆนั่นเป็นเพราะอุปนิสัยใจคอที่ขาดความยับยั้งชั่งใจ ไม่สามารถอดทนต่อสิ่งเย้ายวนรอบข้างได้ และอย่างที่รู้กันดีว่า คนที่เกิดแต่ละราศีจะมีนิสัยแตกต่างกันออกไป วันนี้เราเลยมี หก ราศีที่มีเกณฑ์นอกใจแฟนมากที่สุดใน สิบสอง ราศีมาฝาก ดูซิว่าจะมีราศีอะไรบ้างมาเช็คกัน หนึ่ง ราศีธนู ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม คนที่เกิดในราศีธนูโดยปกติจะมีนิสัยชอบลุยชอบผจญภัย มองหาประสบการณ์ใหม่ๆ รวมไปถึงเรื่องของความรักที่มักจะมองแต่ความตื่นเต้นหวือหวา ยิ่งท้าทายเท่าไหร่ยิ่งชอบ ขนาดกล้านอกใจแฟนตัวเองไปจีบคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วเลยทีเดียว แต่หากชาวราศีธนูตัดสินใจเลือกใครมาเป็นคู่ครองแล้ว บอกเลยว่าคนคนนั้นคือรักจริงแท้แน่นอน แม้ระหว่างทางอาจมีวอกแวกบ้าง แต่หากคุณให้อิสระกับเขา ไม่ตามจิกไม่ตามหึง ไม่ผูกมัดเขาไว้กับตัวมากเกินไป รับรองว่าราศีธนูก็เป็นคนรักที่ไม่เลวเหมือนกัน สอง ราศีกุม ระหว่างวันที่ ยี่สิบ มกราคมถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ คนที่เกิดในราศีกุมมีความสันโดษ เย็นชาคาดเดาไม่ได้ ชอบทำอะไรโดยไม่คิด โดยเฉพาะเวลาพวกเขารู้สึกเบื่อกับความรักที่ราบเรียบจนเกินไป ดังนั้น คนที่คิดจะคบกับชาวราศีกุมต้องรู้จักทำตัวให้มีชั้นเชิง ให้พวกเขาค่อยๆรู้จักตัวตนและเสน่ห์ของคุณทีละนิดทีละน้อย จะเป็นการดีที่สุด สาม ราศีเมถุน ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ถึง ยี่สิบ มิถุนายน คนที่เกิดในราศีเมถุนจัดเป็นราศีที่ใจโลเลที่สุดเลยก็ว่าได้ ไม่ค่อยมีความคิดเป็นของตัวเอง หูเบา ตัดสินใจอะไรไม่เก่ง ทั้งเรื่องเล็กๆน้อยๆ ไปจนถึงเรื่องของความรัก พอเจออะไรที่น่าสนใจน่าตื่นเต้นกว่าของเก่า ก็พร้อมจะพุ่งชนแบบไม่สนใจคนข้างกายทันทีและหากโดนจับได้ว่านอกใจ ชาวราศีเมถุนจะปฏิเสธหัวชนฝา แม้จะมีหลักฐานคาตา แถมยังโบยความผิดมาให้คุณอีกด้วย สี่ ราศีพิจิก ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน คนที่เกิดในราศีพิจิกเป็นคนลึกลับซับซ้อน จริงจังแต่ไม่จริงใจ หลงเสน่ห์ในตัวคนอื่นได้ง่ายมีแนวโน้มนอกใจคนรักสูงมากทีเดียว แม้ลึกๆพวกเขาจะสามารถเป็นคนรักที่ซื่อสัตย์ได้ แต่ก็ไม่เคยคิดจะปฏิเสธหากมีคนอื่นมาเสนอตัวให้ถึงที่ หากได้เจอคนที่ถูกใจแล้วมีโอกาสทำกิจกรรมบนเตียงด้วยกันเมื่อไหร่ เมื่อนั้นแหละจะเป็นเวลาที่พวกเขาได้ลืมคนรักไปหมดสิ้น ถ้าไม่อยากปวดหัวกับการรับรู้ว่าคนรักชาวพิจิกนอกใจ จำไว้เลยว่าคุณต้องเผยทีเด็ดและไม้ตายที่มีทั้งหมดในสนามรบสุดเร่าร้อนบนเตียง รับรองว่าพวกเขาจะเป็นทาสรักของคุณตลอดไป ห้า ราศีเมษ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ถึง สิบเก้า เมษายน คนที่เกิดในราศีเมษเป็นคนที่ดูภายนอกอาจสุขุมนุ่มลึก แต่จริงๆแล้วเป็นคนใจร้อน หัวดื้อ ชอบแหกกฎ เอาอารมณ์ของตัวเองเป็นที่ตั้ง ด้วยความที่เป็นคนพร้อมบุกพร้อมลุยทุกสถานการณ์ ทำให้ชาวราศีเมษเกลียดการถูกผูกมัด ไม่ชอบยึดติดกับใครนานๆ ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมคนที่เกิดราศีนี้ถึงมีความรักมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน หากอยากจับชาวราศีเมษให้อยู่หมัด คุณต้องรู้จักแบ่งรับแบ่งสู้ ให้เขาได้มีพื้นที่เป็นของตัวเอง อย่าก้าวก่ายหรือล้ำเส้นมากจนเกินไป หก ราศีสิงห์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ถึง ยี่สิบสอง สิงหาคม คนที่เกิดในราศีสิงห์มีเกณฑ์นอกใจคนรักอยู่บ่อยครั้ง ยิ่งถ้าเขาเป็นคนมีเสน่ห์ friendly ชอบเข้าสังคมเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ยิ่งดึงดูดคนรอบข้างเข้าหาได้ง่าย แต่ชาวราศีสิงห์ก็เป็นราศีที่จริงจังกับความรักมาก เวลาคบใครก็อยากคบไปนานหลายปี แต่นั่นคือความจริงใจสำหรับรักแท้เท่านั้น ถ้าหนุ่มสาวชาวราศีสิงห์ยังไม่คิดจริงจังกับใคร บอกเลยว่าคนนั้นก็แค่ของเล่นแก้เหงาเท่านั้นแหละ สุดท้ายอย่างไรก็ดี ความไว้เนื้อเชื่อใจคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ใครมีคนรักเกิดในราศีเหล่านี้ก็อย่าเพิ่งระแวงกันไปก่อนนะคะ เพราะหากพวกเขาไม่ได้คิดนอกใจคุณจริงๆ จะทำให้ความสัมพันธ์สั่นคลอนเอาได้ และหากคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ หรือหากคุณมีวิธีอะไรเด็ดๆในการแก้ไขปัญหา ก็คอมเมนต์ใต้คลิปบอกกล่าวกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ